ราธะไปถามพระเจ้าว่าที่พระเจ้าเรียกพวกเราว่าผู้ยึดติดผู้ยึดติดเนี่ยใช้คำว่าสัตตานังคำที่ใช้มีสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานัง ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ ราธะถามพระเจ้าว่าคำว่าสัตว์สัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะผู้ยึดติดผู้ยึดติดเนี่ยพระองค์พูดผู้ยึดติดเนี่ยมันคืออะไร มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ พระเจ้าก็เลยบอกว่าราธะ ฉันทะความพอใจอันใดราคะอันใด นะ นันทิอันใดตัณหาอันใด ฉันทะคือความพอใจราคะคือความพอใจอย่างแรงกล้าหรือความกำหนัด นันทิแปลว่าความเพลินตัณหาคือความอยากอันใด ที่มีอยู่ในอะไร ที่มีอยู่ใน รูปมีอยู่ใน เวทนา นะ มีอยู่ในสัญญาใช่ไหม มีไหมมีทุกคนนะ โยมรักรูปไหม รักรูปตัวเองรักตารักหูเนี่ยไม่อยากพังหรอกใช่ไหม เวทนาเวลาสุขมาก็ไม่อยากเสียไปใช่ไหมรักเวทนานะ รักสัญญา รักสังขารนะ รักวิญญาณเนี่ยนะ ฉันทะ ราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูป จริงๆท่านตรัสสี่เที่ยวนะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดที่มีอยู่ในเวทนาตรัสทีละอันเลย นะเพราะคือติดอันเดียวก็คือเรียกว่าสัตว์ละ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าผู้ยึดติดสัตตานัง ท่านจึงเรียกเราว่าผู้ยึดติดสัตว์สัตว์สัตว์เรียกเทวดาก็สัตว์ สัตว์นรกก็สัตว์เดรัจฉานก็สัตว์เปรตวิสัยก็สัตว์ เพราะเขากำลังยึดติดยึดติดในห้าธรรมชาตินี้ นี่ห้าธรรมชาตินี้นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็มีวิญญาณ นี่ กำลังยึดติดห้าตัวนี้ ใครก็ตามยังยึดติดห้าตัวนี้คุณคือผู้ยึดติดคุณคือสัตว์ แสดงว่า เราไม่ใช่รูป เราไม่ใช่เวทนาสัญญาสังขารเราไม่ใช่วิญญาณ เราคือผู้ที่เข้ามายึดมัน เราเป็นใคร เริ่ม แยกดีๆนะ ทีนี้ หยุดตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง ทีนี้มาดูว่าไอ้ห้าตัวเนี้ย ห้าตัวเนี้ยที่เรียกว่าขันธ์ห้า ถูกเรียกด้วยคำคำเดียวว่าอะไร คงเรียกว่า สังขตาธาตุหรือสังขตธรรม เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ เนี่ยรูปก็เป็นสังคตะเวทนาสัญญามันปรุงแต่งได้คือมันเปลี่ยนแปลงตลอด มันมีเกิดมีเสื่อมมีดับมันไม่เที่ยงมันไม่คงที่ นะมีตัวตนขึ้นมาแล้วหายไปเดี๋ยวก็มีขึ้นมาอีกแล้วก็หายไปเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดนี่คือเรียกว่ามันถูกปรุงแต่งได้ เกิดมาได้หายไปได้ เรียกว่าสังคตธรรม ซึ่งคุณสมบัติของสังคตธรรมคืออะไรที่เรารู้เมื่อกี้ เกิดปรากฏใช่ไหม เสื่อมใช่ไหมเสื่อมเรื่อยๆใช่ไหมแล้วดับใช่ไหม นี่แหละคุณสมบัติของมัน <coughs> นะ คุณสมบัติของมันเนี่ยผู้เจ้าพูดหลายแบบ จะพูดว่าเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆนี่แบบหนึ่ง จะพูดบางทีก็เกิดกับดับ พอบอกเกิดดับเสื่อมไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหมก่อนดับก็ต้องเสื่อมอยู่แล้วจริงไหม หรือพอบอกว่าเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆโอ้ยังไงก็ต้องดับประเมินได้ใช่ไหม นี่แหละ หรือไม่ก็พูดว่าเสื่อมดับอนัตตา มันเสื่อมนะมันดับนะมันมีตัวตนชั่วคราวนั่นคือเราก็ต้องรู้ว่าก่อนเสื่อมก็คือต้องเกิดใช่ไหม นั่นแหละ เนี่ย ดังนั้นธรรมชาตินี้ กฎของมันก็คือมีเกิดมีดับ มีตัวตนชั่วคราว แต่พระเจ้าบอกมันมีอีกธรรมชาติหนึ่ง เรียกว่า อสังขตธรรมหรืออสังขตาธาตุ มันเป็นธาตุที่ ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ แล้วพระเจ้าบอกอัตถิมีอยู่ มันมีนะธรรมธาตุเนี่ย ความมีของมันเนี่ยเกิดไม่ปรากฏ ลงใช้คำว่าอาชาตัง ไม่เกิด สองอภูตังไม่เป็นสามอกตังมันไม่ถูกอะไรกระทำสี่อสังกตธรรมนะอสังขตะคือไม่ถูกอะไรปรุง นี่คือสี่คุณสมบัติของมัน ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงนั้นมีอยู่อัตถิออ่างตอเต่าจุดถอถุงสลี อัตถิแปลว่ามีหรือมีอยู่ ดังนั้นฝั่งนี้สังขตะก็มีอยู่ ฝั่งอสังขตะก็มีอยู่แต่ความมีของฝั่งนี้เกิดปรากฏความมีของฝั่งนี้เกิดไม่ปรากฏ พระองค์เลยเทียบอุปมาให้ว่าเปรียบเหมือน นะกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่กุมารกุมารียังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆกุมารกุมารีย่อมเสียดายย่อมอาลัยเรือนน้อยๆเหล่านั้น แต่เมื่อฉันทะราคะนันทิตัณหาหมดไปแล้ว กุมารกุมารีย่อมไม่เสียดายไม่อาลัย ย่อมเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขา พระองค์บอกว่าเธอจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี จงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาความอยากคือนิพพานคือความดับเย็น ทำอย่างไรเราจะดับเย็นอาการสี่อย่างนี้อาการพอใจ พอใจอย่างยิ่งเพลินอยาก ถ้าสี่อาการนี้ดับเย็น กุมารกุมารีก็จะเป็นผู้ที่ดับเย็นดับเย็นเรียกว่านิพพาน นิพพานแปลว่าดับเย็น นิพพานธาตุยาเป็นธาตุที่ดับเย็น ดังนั้นครั้งหนึ่งกุมารกุมารีมีความหลงมีความโง่ มาพอใจฝั่งนี้ สังคตาธาตุหรือสังคตธรรม ซึ่งฝั่งนี้มีห้าธรรมชาติรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหม ดังนั้นฝั่งนี้มาพอใจฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้ดับความพอใจได้ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนี้ก็เป็นอิสระ การเข้าถึงความไม่ตายให้ทำอย่างนี้ วางความพอใจในสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอ สิ่งใดที่เป็นของเธอก็100 กว่าปีตอนนี้เทวดาก็กัปหนึ่ง 4 กัป 2 กัป 4 กัป 500 กัป 20,000 กัป 40,000 กัป 60,000 กัปก็ตายหมด ไม่มีเทวดาชั้นไหนไม่ตาย สิ่งที่ไม่มีใครในโลกต้านทานได้มี3อย่างคือ <coughs> ชาติชรามรณะ ไม่มีใครต้านทานได้ ถ้าคุณได้เกิดคุณต้องได้แก่ งั้นเทวดาก็แก่ ถ้าคุณได้แก่คุณต้องได้ตาย นั้นคุณกำลังมาหลงผิดกำลังมาหลงยึดสิ่งนี้ฝั่งนี้ พระเจ้าจึงบอกให้กลับไปหาฝั่งที่ปลอดภัยไง หลีกออกซะกลับมาสู่ฝั่งนี้ซะ ดังนั้นการเข้าถึงนิพพานความดับเย็นเนี่ยไม่ใช่ไปได้อะไรมาใหม่นะ กลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเอง ทุกคนเป็นผู้ยึดติดแสดงว่าทุกคนมีความไม่ตายอยู่กับตัว แต่ดันมาหลงยึดธาตุที่มันตายไง ก็เลยต้องตายไปตามมัน พระองค์บอกว่าเมื่อเธอหลงผิดเนี่ยหลงยึดอยู่เมื่อรูปตายเธอจะรู้สึกว่าตายไปตามรูป เมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณจึงมีใครตายมีอะไรตาย แต่จริงๆเนี่ยพวกเธอเนี่ยเป็นสภาพธรรมที่ไม่ตาย แต่เมื่อหลงผิดไปแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหยิกก็เจ็บอ่ะเพราะเนี่ยหลงไปแล้วว่าเป็นเราอ่ะใช่ไหม อย่างเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าสอน มันเป็นอะไรที่เหนือชั้นไง มันก็เลยเหมือนคนละเรื่องกับทางโลก <laughs> ใช่ไหม ทางโลกเรียนไปก็ แค่เกษียณน่ะใช่ไหมพอเลยเกษียณนี่เอาไงดีกว่าใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมมองซ้ายมองขวาแล้วเอ๊ะ แก่เจ็บตายแก่ไปเรื่อยเจ็บไปเรื่อยจะตายแล้ว มีสรณะหรือยังมีที่พึ่งตัวเองหรือยัง เริ่มคิดละ ว่าสิ่งที่ผ่านมา อาตมาตอนบวช ประมาณ30นึกว่าเดี๋ยว60เจอกันเพื่อนๆเนี่ยมันก็เกษียณ วันนี้มันจะเกษียณกันหมดแล้วใช่ไหมอีก 2-3 ปีเพื่อนๆเกษียณหมดละ วันนี้มีทั้งผบ.ทบ.มีทั้งผู้ช่วยผบ.ทบ.ใครต่อใครยิ่งใหญ่นะ เดี๋ยว 2-3 ปีหมดแล้วนะ เพื่อนๆเราจะเรียบเป็นคนแก่นั่งอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหม แต่ถ้าเขามีองค์ความรู้ตรงนี้เขาสบายใจแล้ว เขาอาจหาญเขาร่าเริงเขาไม่กลัวภัยคือความตาย เพราะเขาจะมองเห็นตามความเป็นจริงนะอย่างเงี้ย นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้พวกเรา มีขึ้นในจิตในใจมีองค์ความรู้ตรงนี้ องค์ความรู้ตรงนี้จึงเรียกว่าความรู้อันเป็นอริยะประเสริฐ ดังนั้นความรู้ทั้งโลกทั้งพระเจ้าบอกว่า อย่าว่าว่าพูดไม่เพราะนะ พระเจ้าบอกเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน มันเป็นจริงๆอ่ะ